นกกระทาทุ่ง ทั่วโลกมีนกกระทาทุ่ง 2 ชนิดย่อย ประเทศไทยพบ 1 ชนิดย่อย นกกระทาทุ่งมีการกระจายพันธุ์ตั้งแต่อินเดียจนถึงตอนใต้ของจีน เกาะไหหลำ เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และมีผู้นำเข้าไปในเกาะมาดากัสการ์และฟิลิปปินส์ ลักษณะทั่วไปเป็นนกขนาดเล็กถึงกลาง ปากอ้วนสั้นสีดำ คอค่อนข้างสั้น ปีกกว้างปลายมน หางสั้น ลำตัวอ้วน ขาค่อนข้างสั้น ขาและนิ้วสีเหลือง ตัวผู้บริเวณคอหอยและคางสีขาว ขนบริเวณหูสีขาว ใต้ตามีแถบสีดำพาดจากโคนปากไปคอด้านข้าง มีคิ้วสีดำ บริเวณอก ท้องด้านหน้า และช่วงไหล่สีดำ มีลายจุดขนาดใหญ่สีขาวกระจายทั่วไป โคนปีก ตะโพก และขนคลุมโคนขนหางด้านล่างสีน้ำตาลแดง หางสีดำมีลายแถบเล็กๆสีขาวหรือน้ำตาลอ่อนๆ ตัวเมียลักษณะสีคล้ายคลึงกับตัวผู้ สิ่งที่แตกต่างกับตัวผู้คือตัวผู้ที่โตเต็มวัยมีเดือย ส่วนตัวเมียไม่มีเดือย นกกระทาทุ่งกินเมล็ดพืชเป็นส่วนใหญ่ โดยเฉพาะเมล็ดไผ่และเมล็ดหญ้า นอกจากนี้ยังกินแมลงตัวหนอนไส้เดือน และสัตว์ขนาดเล็กที่อยู่ใต้ดิน โดยใช้วิธีคุ้ยเขี่ยดินแล้วจิกกินเหมือนไก่ บางครั้งก็อาจเดินไล่จิกแมลงตามพื้นดินหรือตามใบหญ้า การผสมพันธุ์นกกระทาทุ่งผสมพันธุ์ในช่วงฤดูร้อนต่อฤดูฝน ระหว่างเดือนมีนาถึงเดือนกรกฎาคม ทำรังตามกอหญ้า โดยแหวกหญ้าให้กว้างขึ้น นำต้นและใบหญ้าแห้ง เศษใบไม้แห้งและขน วางซ้อนกัน ตัวเมียเป็นตัวหาวัสดุและก่อสร้างรัง ส่วนตัวผู้มักไปจับคู่กับตัวเมียตัวอื่น สถานภาพนกกระทาทุ่งเป็นนกประจำถิ่นพบบ่อยและมีปริมาณปานกลางทั่วทุกภาคยกเว้นภาคใต้ กฎหมายจัดนกกระทาทุ่งเป็นสัตว์ป่าคุ้มครอง